โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ คุณป่าวัดมาทำอะไรแถวนี้ครับเราอยู่ที่ไหนกัน
เอ้า สวัสดีครับ CRAZY PARADISE Channel นะครับผม วันนี้ เรามีช่วงใหม่บ่อยช่วงใหม่ทีละตอนสองตอน วันนี้เราจะมา มาแนะนำอู่ ของพวกเพื่อนฝูงในกวนเรานะครับ ที่เราเล่นรถกันมานานแล้วก็ อยู่ที่อุดรนะครับ ตัวเมืองอุดรใครอยู่ใกล้ ก็มาใช้บริการได้ลองใช้บริการได้นะครับ เป็นกระดาษเป็นอู่เล็ก ๆ นะครับ ผมชื่อ Z W เอ้ย ZBW นะครับ Garage Shop and Kustom นะครับวัดเบช็อปนะครับ ชื่อวัดเบช็อป Garage Shop and Custom นะครับ หลักๆก็ ตรวจเช็คระยะนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รถยนต์จักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ ปรึกษาอาการทั่วไปของจักรยานยนต์อะไรเงี้ยครับ เพราะว่า เนี่ยครับเจ้าของอู่นะครับ เจ้าของสำนักก็
สวัสดีครับ
เล่นรถนะครับผม
เจ้าสำนักของเรา
อ่าเจ้าสำนัก <laughs> รับ service อ่าเบื้องต้นนะครับ มอไซค์หรือว่ามาปรึกษามา อ่าทักทายกันได้นะครับ
ให้ให้ให้เขา
อ่า
present เองดีกว่าอ่ามีบริการอะไรบ้างครับพี่
อ่า
ก็
จอร์ดพี่จอร์ด
ครับผม
แนะนำตัวก่อน
ก็ชื่อชื่อจอร์ดนะครับ ก็มีเปิดร้านเล็กๆอยู่ที่อุดรนะครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลยครับพี่
<laughs> อ่า
ก็บริการที่ร้านก็จะเป็น service เช็คระยะครับ สำหรับรถที่ จะเตรียมตัวสำหรับนักเดินทางหรือว่าเอารถมา
อ่า
service ตามรอบเนี้ยครับ ก็จะมี พวกบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำหม้อน้ำน้ำมันเบรกผ้าเบรกอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เพื่อให้รถเราพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็ จะมีน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำเช็คโซ่นะฮะ
อ่า ครับเชิญเชิญเลยครับแนะนำแนะนำผลิตภัณฑ์ได้เลยครับเราเราเต็มที่เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ แวะ แวะมาก็เอารถผ่านมา service ได้นะครับ
นะ เครื่องไม้เครื่องมือพี่เขาพร้อมนะครับพี่จอร์ดพร้อมมีฮอยส์
ที่ร้านก็มี หลักๆผมก็จะมีเป็น Liqui moly นะครับทั้งรถยนต์ทั้ง
ครับ
มอเตอร์ไซค์เลยนะครับ
Made in เยอรมนีด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็น
มั่นใจคุณภาพ
พวกน้ำมันสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า โอเคมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรายการพวกลบโค้ด error code อะไรต่างๆนะครับนะครับ มี
ครับนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่ที่นี่เป็นงาน restore นะครับ แต่ว่า
อืม
ดูจากนี่แล้วก็ต้องไม่รีบนะครับ ต้องเป็นงานที่แบบใช้เวลาเพราะว่า หนึ่งละเวลาต้องใช้เวลาว่างของ ของของอู่นะครับ แล้วก็ เวลาในการตามหาอะไร ตามหาอะไรอะไรต่างๆ ก็ถ้าเกิดจะทำอย่างนี้ก็ต้อง เข้าใจกันระดับหนึ่งว่าใช้เวลาแน่นอน แล้วก็ อันนี้ ควันขโมงนะครับนี่คือตำนานควันขโมง หนึ่งในเจ็ดคันก่อตั้งกลุ่มควันขโมงนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หลังๆเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าควันขโมงกับ ทูทีไทยแลนด์เกี่ยวข้องกันยังไง
อืม
และเจ็ดคันที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง บางคันก็เป็นกระสอบ บางคันก็เป็นคันอยู่ตอนจริงอ่ะ
เออ อยู่อยู่ อยู่ข้างเล้าไก่ครับโอ้โห
ว่าอีกสองในเจ็ดคันก็คือของตากล้องของคุณจุพจน์คันหนึ่งกับของผมคันหนึ่งนี่แหละครับไอ้ที่เพื่อนๆจะเห็นแล้วที่รื้อใส่กระสอบไว้ อันนี้ก็รถเจ้าสำนักนะครับรถเจ้าสำนัก
อืม
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ ถือว่าครบครันนะครับค่อนข้างทันสมัยทำงาน custom เล็กๆได้งานแปลงได้
อืม
ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีพวกแท่นเจาะมีอะไร อืม ก็ฝากไว้ครับเผื่อใครเผื่อใครมา อ่าท่องเที่ยวออกทริปแถวนี้แล้วรถมีปัญหาหรือว่า จะ service เบื้องต้นหรือว่า ออกทริปอุดรแล้วถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอดี
อืม อืม
อะไรก็แวะมา ทักทายเที่ยวชมได้นะครับ อู่ปิดวันจันทร์นะครับ อู่ปิดวันจันทร์แล้วก็เดี๋ยวเพจของอู่เดี๋ยวผมจะ crop หน้าจอใส่ให้ โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครผ่านมาผ่านมาก็แวะมาทักทายพี่จอร์ดได้นะครับ
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า นะพี่จอร์ดนะเจ้าสำนัก
ก็ ยินดีให้บริการครับแวะมาทานน้ำก็ได้
เออ
รับยันหล่อลื่นอ่า
รถสเก็ต
ล้อสเก็ตบอร์ดนะครับ
สเก็ตบอร์ดนะครับสเก็ตบอร์ดข้างหลังมี บี เอ็ม เอ็กซ์ อีกสามคันครับมาปรึกษาพี่จอร์ดได้
รถยนต์ก็ รับเหมือนกันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องถ่าย
อ่า
อ่ารถยนต์
ของเหลวครับ
ก็มีทั้งตัว
อ่าตัวดู
ตัวดูดมีทั้งอ่า คือบอกได้ว่าถ้าจะเป็น service เบื้องต้นเนี่ยครบครันนะครับ service เบื้องต้นครบครัน อ่าอู่อยู่ใจกลางเมืองอุดรเลยนะครับ search หาได้นะครับถ้าเกิด
Z Z B W นะครับ search ใน Google Map ก็คือ มาไม่ยาก
ครับ
เนาะ
มีปัญหารถแล้วก็มาปรึกษากันได้นะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวให้พี่จอร์จฝากดีกว่า
ก็ร้านอยู่แถวแถวใกล้ๆโรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่าครับของอุดร ใน Google Map ก็พิมพ์ว่า Z B W นะครับ
ย่อมาจากอะไรย่อมาจากอะไรเมื่อกี้ไม่ว่า
มันย่อมาจากซิมบับเวครับเป็นฉายาช่างของผม <laughs> ซึ่งไม่ไม่ได้มีประเด็นความหมายอะไรก็เหมือนกับเรียกเป็นฉายาตอนที่เป็นช่างอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะ
ในช่างซิมบับเว
ครับก็เลยกลับมาเอาชื่ออะไรดีร้านเอาเป็นชื่อนี้แล้วกัน
เยี่ยม
ไปไปเพาะมาจากหาดใหญ่แล้วมาเปิดเตาที่อุดรนะครับ
ครับ
แทบจะ สองพัน กิโล แล้วก็ส่วนโปรโมชั่นก็ไปดูหน้าเพจได้นะครับเดี๋ยวหน้าเพจก็มีโปรโมชั่นอย่างตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอยู่นะครับน่าจะเป็นโม Liqui moly ป่ะที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ ก็โปรโมชั่นก็จะมีมาเรื่อยๆครับรอติดตามในเพจได้นะครับ
ตามไปเปิดได้ครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe บ้างครับเผื่อผมจะได้ครบพัน sub ผมก็มั่ง
อืม
<laughs> อ่าเดี๋ยวที่ต่อไปจะแนะนำอู่ไหนหรือว่าจะทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ หน้าร้อนนะครับผมไม่ค่อยได้ออกคลิปนะครับโอเคเจอกันครับ
ครับก็ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ รถคุณจุพจน์มา service ที่นี่แล้วนะครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ service นะครับ
มา service ละมายึดแผ่นป้ายทะเบียนจากการออกทริปที่เกือบกระเด็นหาย นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ กลุ่มไหนมาก็ผ่านไปผ่านมาเอาติ๊กเกอร์มาแลกกันได้นะครับมาทักทายแลกติ๊กเกอร์ครับถือว่าเป็นนามบัตรได้นะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดนะครับ ส่วนมากติ๊กเกอร์นี่ก็จะเป็นของในเครือเพื่อนฝูงนะครับตอนนี้ <laughs> ใครมาก็มาแลกกันได้ถือว่าเป็นนามบัตรของของอ่าวงการมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ